เขาเห็นรถ เอส ยู วี ชนคนแล้วหนีเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ชนแล้วหนีแบบนี้ไม่ได้เลยเขาก็เลยตามไปเสร็จปุ๊บพอปรากฏตามไปไปไล่ทุบรถอะไรยังไงเพื่อจะสกัดกั้นไม่ให้เขาอ่ะหนีไปไกลกว่านี้นะคะแต่ปรากฏคนขับอ่ะเขาเส้นเลือดในสมองแตกระหว่างที่ขับรถและสุดท้ายเขาเสียชีวิตเลยค่ะทัวร์ก็เลยไปลงกันยกใหญ่เลยฟังดูค่ะ
อืม
เข้าซ้ายก่อนพี่เข้าซ้ายก่อน มันชนเขาหลายคันแล้วน่ะ ชนมอเตอร์ไซค์ด้วยเมื่อกี้สองคันน่ะ อย่าไปข้างหน้ามันนะพี่อย่าไปข้างหน้ามันนะ ระวังนะพี่อย่าไปข้างหน้ามัน
เห็นไหมคะ
โอ้
เสียงแตรดังสนั่นเลยค่ะอยู่ตรงไหนก็ได้ยิน
พี่ พี่ ๆ หลายคันเนาะ
ไปกันเยอะเลยค่ะเป็นกลุ่มเลย
ช่วยกันเออ
ถูกไรเดอร์เหล่านี้ค่ะเขาบีบแตรเสียงดังเลยนะคะพยายามจะหยุดรถคันนี้ค่ะเอสยูวี
ครับ
สีดำ
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้เขาบอกขับขับรถแล้วก็ไปชนคนอื่นมาแต่ว่าชนแล้วหนีไม่ยอมจอด
ครับ อืม
ไรเดอร์ก็เลยตะโกนเรียกบีบแตรบางคนที่เขาทนไม่ไหวเขาลงจากรถมาเห็นไหมทุบกระจกด้วย
อือ ๆ
แล้วก็เตือนกันบอกว่าอย่าไปขวางด้านหน้านะเดี๋ยวปรากฏว่าคันนี้จะไปชนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ อุ๊ย
คนขับ เอส ยู วี เหมือนเขายังมีสติเห็นไหมพยายามหักซ้ายจอดเข้าข้างทาง
อุ๊ย อือ ๆ ๆ ๆ
เนี่ยจากนั้นกลุ่มไรเดอร์ก็ยังมาจอดแล้วก็ด่าหยาบคายอะค่ะ
ครับ
คือคลิปนี้มีคนถ่ายแล้วเอาไปลง TikTok ไงคะและล่าสุดมีการลบคลิปไปแล้วนะคะแต่ว่าเพื่อนคนตายเนี่ยเอากลับมา repost อีกครั้งหนึ่งแล้วแจ้งให้ทราบว่า คนขับเสียชีวิตแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกตอนที่ขับรถ
อืม
เนี่ยนี่เป็นภาพนี้นะคะ
โอ้
แล้วก็แจ้งกำหนดการสวดอภิธรรมศพด้วย
อืม
ผู้ตายคือคุณตั้มตามภาพเลยค่ะคุณกฤษธรรมมน เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเขาขับรถไปส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยกำลังจะกลับบ้านที่เจริญกรุงแถวแถวกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วปรากฏเขามีอาการเส้นเลือดในสมองแตกตอน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที คนขับก็ถูกพาไปส่งที่โรงพยาบาลจนกระทั่ง สิบหก กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเขาเสียชีวิตค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการแจ้งมาด้วยนะคะบอกว่าจะมีการเผาศพในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ตอน
อืม
ห้าโมงเย็นที่วัดบุญยประดิษฐ์ค่ะอยู่แถวๆศาลา สิบหก เขตบางแคนะคะพอเรื่องนี้เผยแพร่ไปเนี่ยปรากฏว่า กลุ่มไรเดอร์โดนทัวร์ลง
โอ้ย
ทัวร์ลงอย่างหนักเลย
เอาว่าที่ไปไล่กวดไล่ทุบเนี่ยเหรอ
ใช่ คือเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันแล้วก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าต้องรอความจริงก่อนสิ คุณไม่ควรจะหัวร้อน บางคนก็บอกคนขับเก่งมากนะ พยายามมีสติ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวประคองรถเข้าซ้าย เพราะเมื่อกี้เราจะเห็นนะคะว่าเขาอะหยุด หยุดไปตอนแรกเราคิดว่าเขาแน่นิ่งไป ถ้าอาการเส้นเลือดในสมองแตก แต่ปรากฏเขาพยายามจะควบคุมรถ
ครับครับ
แล้วไปจอดชิดข้างทาง
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะเขาเส้นเลือดในสมองแตกไปแล้ว
อืม
เนี่ย คือบางคนก็บอกว่าไรเดอร์ไม่รู้อะไรเลย ตามไปด่าเขาอีก คือเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นดราม่าที่ลงในโลกออนไลน์ กลุ่มไรเดอร์ก็เลยโดนด่า เชื่อว่าไรเดอร์เจตนาดี
ใช่
เจตนาดี แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้หูจำไปจนตายเหมือนกันนะไรเดอร์อะ
ใช่ใช่ใช่เชื่อเชื่อว่าทุกคนต้องรู้สึกผิดอะตอนนี้คือไม่มีใครตั้งใจจะจะคิดอะไรไม่ดีทำอะไรไม่ดีแหละฮะแต่ว่าเราเจอข่าวลักษณะแบบนี้ก็บ่อยเนาะ
เนอะ ค่ะ อืม
พวกชนแล้วหนีบอกให้หยุดแล้วไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยณนาทีนั้นก็ทุกคนก็เป็นพลเมืองดีอะอยากจะหยุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า
ถูก เพราะที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ชนแล้วหนี
เออเพราะในสถานการณ์จริงไม่มีใครรู้หรอกครับว่าคนในรถกำลัง
เส้นเลือดในสมองแตก
ป่วยเส้นเลือดในสมองแตกเพราะว่าก็เอ๊ะเส้นเลือดสมองแตกต่อให้รู้เนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะแต่ไม่หยุดนี่นาไปต่อนี่นาก็แสดงว่ามีสติหรือเปล่าซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกจังหวะนั้นรถไหลด้วยหรือว่าอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ คือมันสะท้อนได้หลายมุม
สุดท้ายกลายเป็นเรื่องเศร้าอ่ะ
อืมแต่บางครั้งเนี่ยทำให้เรารู้เลยนะ
อืม
กับคนตรงหน้าเนี่ยทำไมเขามีพฤติกรรมแบบนั้น เราต้องดูเหตุผลเขาก่อนเขาอาจจะมีเหตุผลหรือมีความจำเป็นบางอย่าง
อืม อืม
นะคะ อันนี้มันก็ทำให้เราฉุกคิดได้เหมือนกัน มันมองได้หลายมุมมองได้หลายแง่ แต่ท้ายที่สุดต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณกฤษธรรมมลหรือว่าคุณตั้มด้วยค่ะ
ใช่ครับ